โอ้โหเริ่มเกมปะโถเอ้ย แค่นี้ easy ว่ะ Free Fire อ่ะเดี๋ยวเล็งที่ไว้ก่อนเอาตรงนี้แล้วกัน โอเค รอถึงที่หมายแล้วค่อยกระโดด แม่งเอ้ย บ้าโดด ได้เวลาโดด โดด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  ดึบ ต้องกะดีๆด้วยเนี่ย โอเคตรงนี้ ปึ๊บ โดดมา ตรงนี้ แปะถึงพื้น สวยเรียบร้อยโอเคตรงนี้มีคา98เชี่ย ปืนเชี่ยนี่ สโคปคูณ4เก็บไว้ ตึบไป ไป ไม่แม็กคูณ2เอามานี่ ของทั้งปืนเอามานี่ เผื่อเจอปืนต้องแต่ง โอเคนี่ไม่จำเป็นต้องใช้มั้ง นี่เห็นไหมเปิดศึกกันแล้ว เก็บแม่งหมดอ่ะไม่รู้กระสุนปืนที่อะไรอ่ะ ไหนว่ากูเห็นมึงยิงกันไหน ลงไปเก็บของข้างล่างดีกว่า ไป ตืด ตืดตืด โอ้ยดังไปดังไป ฮะ โอเค รีโหลดโคตรนานอ่ะ อันไหนอันไหนอันไหนใครยิงใครยิง ใครยิงกูใครยิงกู บอทนะเนี่ยถ้าไม่ใช่บอทกูไม่กล้าหรอก อีกตัวหนึ่งมันยิงกูจากด้านบนไหนวะ ช่างแม่ง เก็บของก่อน ปึ๊บ มา USS มา ทึบ กระสุน AR โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไง ตึบปั๊มยา พันยาพันยา ตึบ ทิ้งไปเปลือง นี่ไงนี่ไง นี่ไงหัวแตก บอททั้งนั้นเลยเนี่ย ก็ตายบอทรัวๆเฉีย AK มีคนอยู่ตรงนู้น สวยแตก โอเคมีคนอยู่ข้างล่างอีกใช่ไหมหรือว่าตายห่าไปแล้ว เอ๊ะใครวะน่ะ เอาคนจริงนี่ว่ะ เอาโทษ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  โทษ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  ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ โอ้แม่งเอ้ยเออนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ อึบ แล้วเวลาไปซ่อมเกาะ อัพเกาะดิ ตึบ อัพเกาะอัพเกาะ ชิง พันยา พันยาพันยา อึบสวยเรียบร้อย ไปล่าคนดีกว่าเนี่ย ปึ๊บ ยังใช้ไม่ได้ โอเคไปกันเลย เอาไอ้โดนเวน ไปไหนฟะน่ะ โอเค เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง ไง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 คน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  มันเห็นหรือเปล่าวะน่ะ สภาพนี้ไม่น่าจะเห็น ไม่รู้คนจริงหรือเปล่า ถ้าคนจริงมาต้องมานั่งพันยาแหละ เดี๋ยวกูแคมป์ก่อน ตึบ ทำไมมันยังใช้ไม่ได้ ปึ๊บ ลองใช้ปืน SMR เล่นเอ้ยเออถูกแล้ว SMG ดิไม่ใช่ SMR ก่อนอื่นหาของก่อน SMG แล้วกูเก็บ AR มาเพื่อ ไปกล้องทิ้ง ยาเนี่ยไงยาบ้า ไอเชี่ยระเบิด ไอเชี่ยระเบิด อย่าพึ่งนะระเบิด อย่าพึ่งนะระเบิด
นั่นแกกำลังทำอะไร
อย่าพึ่งนะระเบิด อย่าพึ่งนะระเบิด
กำลังจะระเบิดใส่หน้าแกตอนเนี่ยแหละ
ไอเชี่ยอย่าพึ่งระเบิดนะ
ระเบิดระเบิดระเบิดเร็วเร็ว เร็วโอ้ไม่มันเลย
เมื่อกี้ เอ้ย เมื่อกี้มันเห็นคนนั่นไงนั่นไงนั่นไง อ่ะกูวิ่งโง่ๆซองชาร์จอ่ะ หน้าหัวแตก กูวิ่งโง่ๆซองชาร์จถือว่าของดีอยู่
การฆ่ามันตัวหนึ่ง
โอเค
เพื่อได้คาตานะมากระทะจะดีกว่า
ใช่ไงกระทะดีกว่า
กระทะดีกว่า แต่จะหยิบคาตานะมาเพื่ออะไร
อันนี้ อันนั้นเมื่อกี้ไม้กระบอง
อ๋อแต่หยิบคาตานะมาเพื่ออะไรคำถาม
เพื่อ โจมตีศัตรูระยะประชิดไง วงอยู่ตรงนี้โอเคมี airdrop ตรงนู้น ใช้ได้แล้วมั้งไอ้ห่าเนี่ย มา ไม้กูใช้ดีๆ
ยับมู โจอันจิงดาโจ
ไม้กูใช้
โจ
โอเค ดับศูนย์สลายหายไปแล้ว
จากไอ้หน้า ไหม รู้จักลุงโทนี่ไหมรู้จักลุงโทนี่ไหม
ที่ชอบแบบยืมขอยืม3,000แล้วก็ เอาคืนไป1,000ใช่ไหม
ไม่ใช่ ที่บอกไอ้หน้า
อ๋อ ปึ๊บแมตช์นี้อัดนานหนึ่งเอ้ยตาย
อันนั้นก็ไปยิงลูกโป่งนั่นสิมันจะได้นั่นให้
ยิงได้พี่ยิงไปนานแล้วเนี่ย ยิงไม่ได้
ไหนลองเอาปืนช็อต
นึกว่ารถ
เอาปืนสั้นๆและแสงเงียบ
ยิงล่อดิไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้ผมฆ่าคนจริงไปคนหนึ่งอ่ะ ไอชุดแดงอ่ะแฮกเกอร์อ่ะ ผมว่า airdrop จะไม่ทำให้กูผิดหวังเอ๊ะลืมไปกูใช้ SMG นี่ว่าเออใช่กูไปตามล่าหายวอ เอ้า เอ้ยเย็ดเคหมวกสี่
หมวกสีเก็บเลย
นี่ไงดู
แล้วก็เก็บมาฟาดหัวไอ้
หมวกดูหมวกอย่างเท่
เท่มากเท่เท่ เปลี่ยนเลนสีแดงเป็นเลนสีเป็นเลนกระจกแทนได้ไหม
กระจกแท้พ่อมึงอะไอ้เหี้ยมึงเงียบๆก่อน
เท่
เนี่ยไอวอปึ๊บ ไงวอ
ครับพ่อขอให้พี่
ยังไงคนยังไงคนยังไงคน ยังไงคนเสื้อแดงๆกันน่ะ มันไม่มี มันไม่มีบอทใส่เสื้อแดงหรอกเนี่ยเห็นไหมบอทใส่เสื้อแดง นั่นน่ะ
มันไปเอา
นั่นน่ะมันโดดล่มชูชีพไปน่ะ นั่นน่ะมันโดดไปแล้ว มันโดดไปแล้วในจังหวะที่มันโดดก็
ข้างหลังข้างหลัง หลังมีคน
กูเห็นน่ะ ยิงได้โคตรกากเลย กูไปเก็บตัวข้างล่างก่อนเดี๋ยวมันหนี
MP9 น่าจะดีกว่าอีก
เกือบเกือบ เกือบนะแจ๊เกือบนะแจ๊
หลังหลัง
ไปสองตัวนั่นน่ะ ระวังหลังนะเพื่อน
หมดเล่นโซโล่
ไป ก็โซโล่ไง
แล้วเพื่อนมันมาจากไหน
มันเจาะ ice wall มาแล้ว มันเจาะ ice wall มาแล้ว ice wall กูหมดเกลี้ยงเลยใช้แป๊บเดียว
มีแค่3ลูก
เออ
ไอ้หน้า
ตายห่ายังวะ
มาแล้ว
ตายยัง
ลองยิงปืนล่อมาก่อนยิง
ยังไงมันยังไม่ตาย ยังไงยังไม่ตาย ยิงอะไรเปลือกกระสุนป่ะน่ะ ยิงเลยมึง จังหวะนี้กูเข้าชาร์จแบบ กูก็ชาร์จแบบ แอะเรียบร้อยสวยแตก
สวยปิดสวย
โอ้โหพี่นี่คนจริงว่ะเออเอาไปเลยหนึ่งเอาไปเลยหนึ่งถูกใจ
ข้อหาโกง
เออโปรเหี้ย หัวขวด